สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ NT Cafe ครับ พวกเราพร้อมเสิร์ฟเรื่องราวดีๆที่น่าภาคภูมิใจ เพื่อพนักงาน NT แล้วครับ กับผมพีณัฐสรันครับ เพื่อนๆ น่าจะคุ้นเคยกับคำว่า Smart City หรือเมืองอัจฉริยะกันดีอยู่แล้วนะครับ เมืองอัจฉริยะคือเมืองที่ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยี และนวัตกรรมที่ทันสมัยและชาญฉลาด เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการ และการบริหารจัดการเมือง NT ของเราได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐานทางดิจิทัล ภายใต้แนวคิด Smart City Solution เพื่อให้เทศบาลเมืองสระบุรี เป็นเมืองอัจฉริยะที่สมบูรณ์ครับ และในวันนี้รายการ NT Cafe ของเราได้รับเกียรติจากคุณสุธน วราโพ โทรคมนาคมจังหวัดสระบุรีเข้ามาร่วมพูดคุยกับเราครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้องขออนุญาตเรียกว่าพี่สุธนนะครับเพื่อเป็นกันเองในรายการนะครับ
อ๋อได้ครับได้ครับ ครับผม
ก่อนอื่นเลยผมอยากจะให้พี่สุธนเล่าถึง ประสบการณ์เกี่ยวกับ NT เราได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างเมืองอัจฉริยะของเทศบาลเมืองสระบุรีในครั้งนี้ครับ
อันนี้ผมเท้าความเลยว่า เริ่มมาจากเราจะต้องไปสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับท้องถิ่นนะครับหนึ่งในนั้นกลุ่มเป้าหมายผมเนี่ยก็คือเทศบาลเมืองสระบุรีนะครับ
ครับ
เราก็ ต้องให้ทีมงานติดต่อท่านนายกเทศมนตรีเมืองสระบุรีแล้วเข้าไปพบนะครับหลังจากเข้าไปพบแล้วเนี่ยเนื่องจากนายกเนี่ยท่านเป็นคนรุ่นใหม่นะครับท่านมีวิสัยทัศน์นะฮะ ท่านสนใจในคำว่า Smart City เขาก็เลยถามว่าแล้วมันจะต้องทำยังไงบ้างนะครับผมก็ present ให้ให้ท่านฟังนะครับว่า ตอนนี้เมืองสระบุรีเนี่ยเท่าที่ผมมองเนี่ย มันมีอะไรที่ค่อนข้างจะครบอยู่แล้วเพียงแต่มาเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับก็เลยบอกว่าในในแพลตฟอร์ม Smart City เจ็ดด้านเนี่ยนะครับ ท่านนายกทำสัก สองถึงสี่ ด้านเนี่ยสามารถที่จะนำพาเทศบาลเมืองสระบุรีเนี่ยเข้าไปสู่การเป็น Smart City แล้วขอใบรับรองจากเรป้าได้แล้วนะครับ NT เราเนี่ยมีความพร้อมหลายๆด้านเลยแต่ในส่วนที่ทางเทศบาลเมืองสระบุรีมีอยู่แล้วเนี่ยที่เราจะไปช่วยเนี่ยในสองด้านแรกที่เราจะไปช่วยทำก็คือ Smart People กับ Smart Living นะครับเนื่องจากสระบุรีเนี่ยเทศบาลเมืองสระบุรีเนี่ยมีโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเนี่ยสิบแห่งแล้วก็ในสิบแห่งเนี่ย ก็ใช้บริการอินเทอร์เน็ตแล้วก็โทรศัพท์ของ NT เราอยู่มันก็เลยเป็นที่มาที่ว่าให้ NT เนี่ยลงพื้นที่สำรวจโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองสระบุรีทั้งสิบแห่งนะครับว่า โรงเรียนไหนเนี่ยอินเทอร์เน็ตยังไม่ครอบคลุม network ภายในโรงเรียนในห้องห้องเรียนเนี่ยเรามาทำ PowerPoint สรุปไปนำเสนอนายกว่า นายกต้องติดตั้งวงจรอินเทอร์เน็ตเพิ่มกี่วงจรรู้ไหมฮะทำให้ NT สระบุรีเนี่ย ได้วงจรอินเทอร์เน็ตเพิ่มมาอีกสี่สิบสี่วงจรจากเดิมมีสามสิบสามนะอันนี้คือจุดเริ่มต้นของความเชื่อมั่นนะครับว่าเออพอพอให้ NT เข้ามาดูแลเนี่ยเออมันมีการมาบรรยายสรุปให้เห็นนะให้เห็นภาพแล้วต้องทำอะไร ตอนนี้ก็มันก็พูดถึงจะทำ Smart City อย่างจริงจังแล้ว ท่านนายกก็ชวนทีมงานไปแล้วก็ถามผมว่าเขาควรจะไปดูงานที่ไหนดีผมก็ชี้ไปเลยว่านครสวรรค์เพราะนครสวรรค์เขาเขาได้รับรางวัลมาแล้วนะครับเขาก็ไปดูที่นครสวรรค์มันก็เป็นที่มาที่ว่าเริ่มทำ Wi-Fi City เฟสที่หนึ่งนะครับเฟสที่หนึ่งก็คือห้าสิบจุดเดี๋ยวจะมีเฟสที่สองอีกห้าสิบจุดแล้วก็ทำ Smart เอส โอ เอส Call Point ก็คือจุดที่ ประชาชนในพื้นที่เขาเนี่ยพื้นที่สาธารณะเนี่ยถ้าไป เจออุบัติเหตุหรือต้องต้องติดต่อแจ้งตำรวจหรือแจ้งรถ ต้อง เขาเรียกแจ้งรถฉุกเฉินให้ไปรับเนี่ยมันก็จะมีจุด เอส โอ เอส Call Point เนี่ย
ครับผม
ก็ตั้งเป้าหมายว่าปีหกเจ็ด ท่านนายกเนี่ยจะนำพาเทศบาลเมืองสระบุรีเนี่ยเข้าสู่การเป็น Smart City แล้วได้รับรางวัลแต่นี้ผมก็เลยเรียนกับทีมงานของท่านนายกว่า จริงๆแล้วถ้า เอ็ม โอ ยู อย่างเดียวไม่ปังนะมันจะต้องมีการให้ความรู้กับประชาชนสามเจนเจนนักเรียนประถมนักเรียนอาชีวะครูอาจารย์ผู้นำชุมชน แล้วมันจะไปสอดรับกับ นิยามของคำว่า Smart City นั่นคือว่าหัวข้อหนึ่งมีอะไรฮะ ภาคภาคส่วนธุรกิจและประชาชนมีส่วนร่วมใช่ไหมฮะมันจะต้องไปสอดรับกับนิยามนั้นเขาก็ถามว่าเออแล้วเราจะต้องทำไงผมบอกว่าหลังจากเซ็น
อ่าใช่ใช่ครับใช่ครับ
เอ็ม โอ ยู เสร็จเนี่ย เราก็มาจัดให้ความรู้วันนั้นเนี่ยวันที่ทำ เอ็ม โอ ยู กันเนี่ยหลังจากนั้นวิทยากรจากเดป้ามานะครับ NT ก็ไปจัดบูธข้างหลังแล้วเอานวัตกรรมที่จะสอดรับไปสนับสนุนงาน Smart City เนี่ยมาแสดงภาพที่เห็นเนี่ย มันเป็นการตอบรับดีมาก ใครจะรู้ว่าผู้นำชุมชนเนี่ยออกมา present Smart City แต่ละกลุ่ม ทำมันจะทำให้กลุ่มคนกลุ่มเป้าหมายที่ที่ถูกเลือกเข้ามาเนี่ยคือเหมือนเหมือนทุกคนรับรู้ได้เลยว่า Smart City ดียังไงอะไรยังไงมันก็เลยได้ได้แบบเสียงตอบรับอย่างล้นหลามท่านท่านนายกท่านก็ ดีใจว่าเฮ้ย
ครับ
โปรเจกต์ที่ถูกคิดขึ้นมาเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วภาคประชาชนมีส่วนร่วมจริงจังนะครับ
อืม
แล้วทางเดป้าเขาก็ประกาศในในที่ประชุมห้องนั้นเลยว่าว่า คือเทศบาลเมืองสระบุรีเนี่ยตอนนี้ได้ผ่านการเห็นชอบการการเป็นเมืองอัจฉริยะแล้ว
อืม
ซึ่ง คิวที่เขาจะต้องไปรับรางวัลเนี่ยประมาณตุลา หกเจ็ด
อ๋อ
นะครับ และเขาจะจัด grand opening ให้ทุกคนรู้ว่าณวันนี้เนี่ยสระบุรีสำเร็จไปอีกหนึ่งก้าวที่จะก้าวมาอยู่ในในสี่หัวข้อนั้นนะครับจริงๆแล้ว
อืม
เอ็ม โอ ยู มันไม่ได้เป็นสัญญานะ
ครับผม
มันเป็นบันทึกข้อตกลงร่วมกันที่เราจะต้องพัฒนาหรือทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยที่มาให้สำเร็จแล้วเดินไปด้วยกัน อันเนี้ย
อืม
ก็คร่าวๆเล่าให้ฟังแค่นี้ครับเดี๋ยวมันจะเยอะ
ครับผมครับครับ เท่าที่ฟังอ่ะโครงการนี้ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับใหญ่มากๆนะครับผมเชื่อว่าพี่สุธนจะต้องมีทีมที่ค่อนข้างแข็งแกร่งแล้วก็ลุยงานกันเต็มเต็มที่แน่นอนนะครับผมอยากให้จะให้เล่าว่าให้เพื่อนๆพนักงานของเราอะครับฟังว่าจะมีการบริหารทีมกันยังไงบ้างนะครับเพื่อจะให้งานใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันประสบความสำเร็จนะครับเผื่อเผื่อเพื่อนพนักงานของเราเนี่ยจะได้นำไปปรับใช้ได้บ้างนะครับ
ก็ผมต้องบอกน้องพีอย่างนี้เนาะ คือเราอ่ะไม่สามารถทำอะไรสำเร็จได้ด้วยตัวคนเดียว
ครับ
มันต้องอาศัยทีม ผมไม่รู้น้องพีรู้จักทฤษฎีคานหามไหมหนึ่งในในทฤษฎีการบริหารจัดการเนี่ย
ครับผม
ทฤษฎีคานหามหลักๆมันง่ายๆนะ เราอ่ะไม่สามารถที่จะแบกอะไรด้วยตัวคนเดียว
ครับ
สมมุติเราต้องแบกถังรองถังเนี่ยไม่แบก เราเราปุ๊บเราแบกปุ๊บเรายกไม่ไหวนะ แต่ถ้ามีเขาเรียกมือซ้ายกับมือขวาเข้ามาเงี้ยเราช่วยเรายกอ่ะ เราจะแบกของหนักๆเนี่ยขึ้นได้
อืม
หนึ่งในทฤษฎีคานหาม ดังนั้นเนี่ย เราต้องเฟ้นหาว่าคนไหนเก่ง
อืม
แล้วเก่งด้านไหน แล้วผมจะบอกกับน้องๆเสมอว่า อย่าพูดว่าโหมันยากทำไม่ได้ แค่เราพูดเอ่ยคำนี้ออกมา มันเสียขวัญและกำลังใจแล้ว ผมจะให้พูดเสมอว่ามันจะไปยากอะไร มันไม่ยากเลยทำได้เนี่ยพูดไปก่อน ลึกๆ เอ๊ะ มันได้หรือไม่ได้ เดี๋ยวเรามาเคลียร์หลังบ้าน เรามาหาถามผู้รู้นะครับ ผมก็ถึงว่าถ้าเราพัฒนาคนมาช่วยเราไม่ได้เนี่ย เราเดินคนเดียวไม่ได้นะครับ วันหนึ่งเนี่ย ผมจะบอกเลยว่า วันหนึ่งถ้าถ้าผมย้ายไปหรือผมไม่ได้อยู่สระบุรีผมถูกย้ายไปอยู่จังหวัดอื่น น้องๆทุกคนต้องมีคนก้าวขึ้นมาแล้วสานต่อแล้วทำได้ ถ้าเราทำตรงนี้ไม่ได้ โอ้โหลำบาก
ใช่
ลำบากครับ ไม่งั้นเนี่ยผมคนเดียวจะไป present ตรงนู้นตรงนี้ไม่ได้ แต่ทุกวันนี้ผมได้คนเก่งมาก็
อยู่ในทีม
สองสามคนแล้วอ่าสองสามคนแล้วที่ที่สามารถเอ้ยเก่งด้วย
อ๋อ
แต่เมื่อก่อนไม่เคย present งานเลยนะ ไม่เคย present งาน ตอนนี้ผมผมให้โอกาสเขาอ่า present อ่าคุณเอา PowerPoint ส่งมาให้พี่ดูก่อน แล้วคุณมานั่ง present ให้ผมดูก่อนอ่า
อืมเป็นการฝึกใช่ไหมฮะอ๋อ
ใช่ คือคือถ้าฝึกครั้งแรกเนี่ย เรา present เฉพาะพวกเดียวกันเองเนี่ย มันจะมันจะง่ายหน่อย
ครับ
แต่ถ้าไปเจอต่างต่างถิ่นเข้ามาปุ๊บมันจะเริ่มเกร็งละตรงนั้นแหละเราต้องพัฒนา แต่ตอนนี้ผมก็ถือว่าผมพัฒนาได้มาสองสามคนแหละ เนี่ย ตรงนี้แหละเออ
อืม แนวทางอันเนี้ยผมได้ฟังแล้วค่อนข้างรู้สึกชื่นชมมากเลยนะครับ วิธีการทำงานแบบนี้น่าจะเอาไปปรับใช้กับเพื่อนๆพนักงาน NT ของเราได้นะครับ แล้วก็ผมต้องขอเป็นกำลังใจนะครับ ให้พี่สุธนแล้วก็ทีมงานสระบุรีทุกๆท่านเลยนะครับ ท้ายนี้นะครับผมก็อยากจะให้พี่สุธนฝากอะไรถึงเพื่อนพนักงานของเราที่ต้องการขยายฐานลูกค้า ที่ต้องการ พัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐานทางดิจิทัลแบบนี้ครับ ขอให้ฝากกับเพื่อนพนักงานของเราหน่อยครับ
ก็ จริงๆแล้วนะ บอกน้องพีเลยว่า ทุกจังหวัดเนี่ยมีโทรคมจังหวัดที่เก่ง นะครับที่เก่ง แล้วมีทีมงานที่เก่งหลายๆจังหวัดอยู่แล้วนะครับมีทีมงานที่เก่งหลายๆจังหวัดอยู่แล้ว คือคือเรื่องบางเรื่องบางอย่างเนี่ยผมก็ดูตัวอย่างจากจังหวัดอื่นมาด้วยซ้ำนะเห็นจังหวัดไหนเขามี มีนวัตกรรมหรือมีการทำงานที่ดีๆเนี่ยเราก็แอบดูตัวอย่างเขาแล้วก็ติดต่อโทรคมจังหวัดผมก็เคยไปดูงานที่อื่นมานะแล้วผม คือคือผมเป็นคนที่ไม่อายที่จะไปเรียนรู้ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นน้อง โอ เอส หรือเป็นพนักงาน ที่ระดับปฏิบัติการ ดังนั้นเนี่ยการเรียนรู้อะไรใหม่ๆหรือการการหาความรู้อะไรใหม่ๆเนี่ยมันไม่มีวันที่สิ้นสุดแล้วมันไม่มีข้อจำกัดว่าเอ้ยเราต้องไปเรียนกับระดับด็อกเตอร์นะอะไรนะนะครับอันนี้ก็เลยฝากไว้ว่า ยังไงก็แล้วแต่เนี่ย สิ่งดีๆที่อยู่ใน NT เราอะที่มีอยู่แล้วนะครับสามารถที่จะไปหยิบยกแล้วเอามาใช้ได้เลยนะครับก็ฝากไว้เท่านี้ครับ
ครับผม แล้ววันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่สุธนนะครับ ที่ร่วมพูดคุยกับเรานะครับ
ครับ
ต้องขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ และอย่าลืมติดตามรายการ NT Cafe ของเราได้ใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ครับพี่เชอรี่นะครับ
อ่าพี่เชอรี่นะอ่าถ้าเกิดอยู่ที่ออฟฟิศในโหมดของการทำงานนะคะท่านจะเป็นคนทำงานแบบจริงจัง
อืม
นะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าได้โปรเจกต์งานมาท่านจะต้องหาข้อมูลก่อนว่าเราจะไปขายอะไรค่ะแล้วก็มาวางแผนวางกลยุทธ์เรียกทีมงานประชุมเซตกันแล้วอ่าคนคุณ A ไปทำข้อมูลตรงนี้คุณ B เตรียมนำเสนอแล้วก็มา บี กันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เข้าไปหาลูกค้าแต่ว่าเวลาท่านนำเสนอนะคะทุกอย่างจะสวยงามมากทั้ง PowerPoint ทั้งข้อมูลของของลูกค้าค่ะงดงามค่ะ
อ๋อ เราจะบอกว่าในออฟฟิศน่ะถ้าปกติอะไม่ดุแต่ถ้าเวลามีมอบหมายหรืออะไรเงี้ยคือถ้างานอะงานที่จริงจังอะเขาก็จะจริงจัง
ครับ อืม
มอบหมายงานให้ไปแล้วถ้าอันไหนได้ก็ก็ทำไปถ้าอันไหนไม่ได้ก็เป็นที่ปรึกษาที่ดีเหมือนกันที่อยู่กับสวนอะประทับใจอยู่เรื่องหนึ่ง
ครับ
วันแรกอะที่มาทำงานนะคะที่ท่านมาทำงานที่สระบุรีอะนะ
อืม
คือมาถึงอะเดินมาเลยว่า รู้ด้วยว่าคนเนี้ยชื่ออะไร เพราะเขาทำข้อทำการบ้านมาดี
อื
เขาทำการบ้านมาดีเขาทำการบ้านมาดีบริหารข้อมูลเก่ง
ทำได้ เราทำงานกับท่านส่วนเนี่ยคือเราอะทำให้มีการพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเพื่อที่จะให้ทันส่วนส่วนเป็นคนทำงานรวดเร็วมากแล้วก็ คือแบบเราเราจะต้องปรับตัวให้ให้ให้ทันส่วนเนาะใช่ไหมที่เรา
คือบอกว่าเราห้ามอ่อม
อ่า
ห้ามอ่อม
แต่ถ้าใครมีปัญหานะ
แต่ ด้วย
ถ้าใครมีปัญหานะท่านสามารถแก้ปัญหาให้ได้ทุกเรื่อง
เราปรึกษาได้
ใช่ใช่ใช่
ส่วนก็จะบอกเราประจำบอกว่าให้เราอ่ะปรับตัวให้แบบให้ครบเครื่องเหมือนส่วนอย่างเงี้ยเนาะถ้าเราถือได้สักเสี้ยวหนึ่งของท่านส่วนก็พอใจแล้วเนาะ
อืม
อ่า
<laughs> เอาเสี้ยวเดียวพอค่ะ
เอ๊ะ เขาหวังอะไรหรือเปล่า เขาหวังอะไรหรือเปล่าปีนี้
คือ คือเขาพัฒนาพวกเราด้วยเขาพัฒนาทีมงานไปพร้อมกันด้วยค่ะเขาเป็นต้นแบบที่ดี
ใช่ ใช่ ใช่
แล้วเขาก็พัฒนาพวกเราให้ให้ได้แบบนั้นด้วยอะค่ะ
ดี ค่ะ
อ๋อ